สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเข้าแขนงานตัวเสื้อกันนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
อ่า ตอนนี้มืดนะคะ ลุงต้องเปิดไฟ เพราะว่า ตอนนี้ถักตอนกลางคืนเนาะ ก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราได้จำนวน ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ความยาวอะไรเราได้หมดแล้วนะ ทีนี้ลุงก็จะ ทำการ มาร์กงานอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้คือฝั่งที่เริ่มต้นเนาะ เนี่ย แล้วก็แบ่งครึ่งงานนะคะ เนี่ย ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราก็จะ ปลดห่วงงานนะคะ ปลดห่วงงาน ด้านละสิบห่วงงานนะคะ ก็จะเป็น ช่องที่จะมาต่อตรงช่วง จักรแร้นะคะ ช่วงใต้แขนเนาะ อ่ะ เรามาดูกันค่ะ เริ่มเลย ลุงก็จะ ถักปกติไปก่อนนะคะ ถักปกติไปก่อนจนถึงจุดมาร์กนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ถักไปก่อนจนกว่าจะถึงจุดที่มาร์กงานเนาะ ก็จะมีไฟที่ให้ความสว่างในห้องทำงานลงนะคะ ก็จะประมาณนี้มืดๆ แต่ก็ โอเค ไม่ชอบเปิดไฟแบบสว่างจ้า เปิดเป็นจุดเอานะคะ ชอบเปิดแบบเป็น โคมไฟ ไฟอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย ไว้ถักมากกว่า มาแล้ว <coughs> เสียงนี่สดใสใสแจ๋วมากไม่ได้นะคะ เสียงดังไม่ได้ ต้องค่อยๆ คนอื่นเขานอนกัน ดิฉันทำงานกลางคืน กลางวันก็ทำบ้างละบ้างนะคะ เพราะมีอย่างอื่นต้องทำเยอะแยะในเวลากลางวัน แต่ถักนี่ส่วนใหญ่จะถักกลางคืนนะ คลิปไหนที่มีเห็นกลางวันนี่คือ แค่ไม่กี่ นาที ที่ทำ ในช่วงกลางวันนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้เวลาถักในเวลากลางคืน เพราะมันเงียบดีมีสมาธิไม่มีคนมารบกวนเรามาก ไม่มีใครมาถามเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ หมายถึงคนในบ้านน่ะนะคะ เดี๋ยวคนนั้นจะเอาอย่างนี้ คนนี้จะเอาอย่างนั้น คนนี้หิวข้าว คนนั้นอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้ มันเสียสมาธิ แต่ถ้าลุงทำกลางคืนทุกคนนอนหมดแล้ว <laughs> ทีนี้นะคะมาถึงแล้วนะ ลุงก็จะเว้นเหมือนจำได้ไหมตอนที่เราถักแขนเสื้อเราเว้นไว้ เราปลดห่วงงานสิบห่วงนะคะ อันนี้ก็จะต้องปลดสิบห่วงนะคะ ลุงก็จะเว้นตรงนี้คือตรงกลางเนาะ ก็หมายถึงฝั่งฝั่งนี้ฝั่งขวาห้าห่วง ฝั่งซ้ายห้าห่วงนะคะ ที่เราจะปลดไปเลยค่ะ อ่ะ เริ่มปลดแล้วนะ ปลดห่วง ปลดห่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้หนึ่งครั้งนะคะ อันนี้ฝั่ง ฝั่งซ้าย ฝั่ง ฝั่งหนึ่งเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ถักธรรมดาไปจนกว่าจะถึงจุดสิ้นสุดกับจุดเริ่มต้นเพื่อเราจะเว้นอีกข้างนึงค่ะ ไป ไปค่ะ ไป กลางคืน เป็นบ้า เปิด <laughs> เปิดหนังดูไปด้วยนะคะ ดูไปด้วยถักไปด้วยนะ ถ้าถักอย่างนี้ไม่ต้องขึ้นลายเนี่ย ลุงไม่จำเป็นต้องมองงานเลย ลุงถักตาดูทีวี มือถักนะคะ ลองของดูทีหลังเขา ลองของ The Series อืม นั่นแหละ กลางคืนดึกๆ ดูหนังผีหนังอะไรก็ไม่รู้ของดิฉัน <laughs> ดูกลางวันไม่ได้อารมณ์ไง ต้องดูกลางคืน หนังพวกนี้ <laughs> นะคะ อ่ะ มาแล้ว ใกล้ละ ใกล้ละ เอ้ย เดี๋ยวจะเลย ก็ สาม สี่ โอเค มาแล้วค่ะ ปลดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เรียบร้อย อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันที่ลุงเว้นไว้นะคะ เมื่อกี้ที่เราผ่านมาเนาะ ว่าเป็นยังไง นี่ไง อันนี้คือเว้น อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะ ฝั่งจุดเริ่มต้น ส่วนฝั่งกลางที่เราเว้นก่อน ก็นี่ไง เนี่ย นะคะ ทีนี้ พอเราได้งานมาอย่างนี้แล้วนะคะ เราจะเอาแขนเสื้อมาใส่นะ เดี๋ยวเอาแขนเสื้อมาใส่ให้ดูค่ะ ก็เริ่มเลย โอ้ย แขนเสื้อที่เราถักเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถนำมาใส่ได้เลย นี่แบบนี้นะคะ ลุงก็จะถักใส่ไปเลย เดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะ เอ๊ะ ถักใส่ยังไง ทำไมมันบอกว่าถักใส่ได้ เราก็เริ่มถักวนค่ะ อ่ะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็ถักกลับไปเลยค่ะ ถักไปให้ถึงจุดที่เราเว้นครั้งแรกนะคะ นี่ ปั๊บ ทีนี้ลุงจะเลื่อนนะคะ เลื่อนตัวมาร์กนะ เพราะตรงนี้เราไม่ใช่จุดเริ่มต้นแล้ว หลังจากที่เราจะเริ่มใส่แขนเสื้อนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดสิ้นสุดแทนนะคะ จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดนะคะ มา มาร์กตรงนี้ แทน ไม่ใช่สิ ต้องมาร์กตรงนี้สิ เส้นนี้นะคะ เนี่ย ตรง ตรงนี้เลย ตรงห่วงนี้เลยนะคะ เนี่ย โอเค นั่นแหละ ไปเลยค่ะ ครั้งนี้นะคะ เราจะนำแขนเสื้อมาถักใส่นะ ใกล้แล้วค่ะ เอาละค่ะ เราจะเริ่มเอาแขนมาใส่แล้วนะคะ อ่ะ เอ้ย อ้าว มาแล้ว เห็นไหม จุดที่เว้นไว้นะคะ ลุงก็จะเอาจุดที่เว้นไว้ของแขนนะคะ ฝั่งนี้มาใส่ อันนี้ เห็นไหม เนี่ย ลุงก็จะหยิบมันขึ้นมา อันนี้เอาไว้เย็บแขน ส่วนเส้นนี้คือเส้นที่เราใช้ถักมานะคะ ลุงก็จะทำอย่างนี้ อันนี้ลืมมันไปก่อน เอาสองอันเนี้ยมาถักนะคะ มา ก็จัดการเลยค่ะ ไม่ต้องรั้งรออะไรนะคะ เนี่ย ถักเข้าไปเลยค่ะ เอาเส้นที่เราใช้ถักนะคะ หยิบขึ้นมาค่ะ นี่ ได้มาแล้วนะหนึ่งห่วง เรียบร้อย อันนี้ปล่อยไหมที่มากับแขนเสื้อนะคะ เราก็วางปล่อยไป อันนี้มากับตัวเสื้อถักไปเลยค่ะ ถักใส่ไปเลย ฝั่งนี้คือฝั่งแขน ฝั่งนี้คือฝั่งตัวนะคะ ตอนนี้จะมาอยู่ในไม้เดียวกันแล้วนะคะ นี่คือการใส่แขนเสื้อเข้าไปง่ายๆ แบบนี้เลยนะคะ นี่คือแขนแรก แขนที่สองไปถึงจุดต่อไปก็ใส่เหมือนกัน ใส่ไปแบบนี้เหมือนกันนะคะ ทำเหมือนกันเลย เห็นไหม นี่คือเข้างานแขนเสื้อนะคะ แล้วเดี๋ยว หลังจากนี้ก็คือเราก็จะขึ้นลายนะคะ ตรงส่วนของหน้าอกมันจะมีลายเนาะ เราได้แขนเข้ามาแล้วเราค่อยขึ้นลายนะคะ แล้วมันก็จะมีการลดห่วงตามแพทเทิร์นนะคะ เพื่อให้เสื้อมันเข้าที่เข้าทาง พอดีกับรูปทรงของตัวเรานะคะ สำหรับแพทเทิร์นนี้ก็จะมีการลดห่วงไปเรื่อยๆในระหว่างที่เราถักลายเสื้อนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวแขนเขาก็เข้ามาอยู่ในตัวแล้วเดี๋ยวลุงจะยกให้ดูค่ะ อีกแป๊บเดียว นี่ อันนี้คือ ไม้นิดนะคะ ที่เป็นไม้ไผ่ อันนี้น้องสาวซื้อมาฝากนะคะ ก็เลยได้ใช้ ก็เอาไว้ถักแขนเสื้อเหมือนกัน เพราะขนาดความยาวเขามีเท่านี้ ก็ใช้ดีอยู่นะคะ อาจจะฝืดนิดนึง แต่ก็โอเค อ่า มาแล้ว แขนเสื้อเข้ามาสู่ตัวเสื้อเรียบร้อยนะคะ นี่ เราก็ถักตัวเสื้อบนไปเพื่อที่จะเข้าแขนอีกฝั่งนึงค่ะ ต่อค่ะ เดี๋ยวลุงให้ดู เดี๋ยวลุงยกให้ดู นี่เลย มันมาแล้ว แขนเสื้อนะคะ นี่เข้ามาอยู่ เรียบร้อยกับตัวเสื้อ มาแล้วค่ะ แขนที่สองใส่เข้าไป แขนที่สองขึ้นมา ไขว้แล้วถักใส่ไปเลยค่ะ เรียบร้อย มันก็จะหนักๆนะคะ เพราะว่าดู ชิ้นส่วนมันเยอะขึ้น แล้วก็หัวงานเยอะขึ้นนะคะ ก็จะหนักนิดนึง แต่เดี๋ยวก็ชินค่ะ แรกๆตอนที่ใส่แขนไปใหม่ๆ เขาจะดูเวลาถักมาถึงตรงช่วงแขนก็จะดูรั้งๆนิดนึงนะคะ แต่ไม่ต้องกังวล เดี๋ยว เขาก็ ลงตัวเข้าที่เข้าทางค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราใส่แขนไปแล้วเราก็จะแพทเทิร์นนี้นะคะ ลุงก็จะต้องถัก ธรรมดาวน ไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อเชื่อมงานนะคะ แล้วค่อยขึ้นลาย เดี๋ยว เดี๋ยวลุงจะให้ดูนะคะว่า เออ เราได้แขนเสื้อมาแล้วมันเข้าไปยังไงอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ จะได้เห็นชัดๆ ขอถักไปในจุดที่ จับ กลางให้ดูได้ง่ายๆแป๊บหนึ่งนะคะ วิธีการขึ้นลายงานก็ดูแพทเทิร์นเหมือนกันเลยนะคะ กับที่เราขึ้นลายงานแขน เดี๋ยวลุงจะให้ดูนะว่า อ่ะ เราได้แขนเสื้อเข้ามาแล้วเป็นอย่างไร นี่เขาก็จะติดแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยเป็นชิ้นงานเดียว เห็นไหม เนี่ยในส่วนของจักรแร้ที่เราเว้นไว้เขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเย็บหลังจากที่เราถักเสื้อเป็นตัวแล้วนะคะ ทีนี้เขาก็จะมาอยู่ด้วยกัน อันนี้แขนอีกข้างหนึ่งนะคะ เนี่ยเข้ามาอยู่ในตัวเสื้อแล้วเรียบร้อย เป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวลุงเคลื่อนให้ดูนะ เนี่ย อันนี้คือแขนเสื้อ นี่ก็แขนอีกข้างหนึ่งค่ะ นี่ แบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมเนี่ยเข้างานเรียบร้อยนะคะ เหลือแต่เราจะทำการ ต่อไปเราก็จะทำการถักขึ้นลายนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อในคลิปหน้า เดี๋ยวลุงจะขึ้นลายให้ดูวิธีการลดห่วงงานอะไรอย่างนี้ เพราะว่าวิธีการขึ้นลายลุงว่าเพื่อนๆอาจจะเข้าใจแล้วนะคะ ตอนที่ถักแขนขึ้นให้ดูแล้วนะคะ เทคนิคว่าเออซ่อนไหมยังไง ถักควบเส้น เวลาเราถักมีลายหลายลายเราควบยังไงนะคะ ก็ใช้วิธีเดียวกัน อันนี้คือให้เห็นวิธีการเข้าแขนงานนะคะ ทีนี้การอ่านแพทเทิร์น เวลาคุณเห็นลายนะคะ ลายแพทเทิร์น คุณจะต้องดูจุดเริ่มต้นก็คือจากฝั่งนี้นะคะ มาฝั่งนี้ แล้ววิธีการดูสีรหัสสีนะคะ เขาจะมีเขียนบอกว่าช่อง เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวให้ดูช่องนะคะ แต่ละช่องเนี่ยจะบอกว่าสมมุติแพทเทิร์นมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ว่างๆ สี่เหลี่ยมว่างๆ นั่นหมายถึงสีอะไรนะคะ สีขาว ถ้าเป็นอย่างนี้คือสีดำ มันแล้วแต่ว่าแต่ละแพทเทิร์นเขาจะให้รหัสมาแบบไหนนะคะ แต่สำหรับแพทเทิร์นของลุงเขาจะให้รหัสแบบนี้มา อันนี้ก็จะเป็นสีเหลือง นะคะ เราก็เวลาเราเห็นภาพอย่างนี้เราก็ถ้าจุดนี้เป็น จุด จุดดำนี้เขาบอกรหัสไว้ว่าเป็นสีดำเราต้องถักสีดำเข้าไป พอมาถึงตรงนี้เห็นรหัสนี้ก็คือใส่ไหมสีเหลืองเข้าไปนะคะ นี่คือการอ่านแพทเทิร์น สีเหลืองสีเขียว แล้วก็อย่างรหัสตัวนี้นะคะ อย่างของลุงเขาจะบอกว่า ทู อาร์ เอส เอ็ม มันเป็นรหัส ตัวย่อของคำว่า to เอ่อ to red tinsamen นั่นหมายถึงการ การ เอ่อ การลดห่วงงานนะคะ ถักสองเส้นควบเข้าหากันเพื่อลดห่วงงานนะคะ นี่คือรหัสของ นิตติ้ง ที่ ลุงอ่านแล้วก็เข้าใจที่สุดนะคะ เป็นภาษานอร์เวย์นะคะ ซึ่ง ถ้าให้ลุงแปลเป็นไทยให้ก็คือสามารถแปลได้ถ้าเป็นแพทเทิร์นอย่างอื่นอย่าเอามาให้แปล ถ้าเป็นแพทเทิร์น นิตติ้ง แปลได้หมด โอเคนะคะ เข้าใจตรงกัน เพราะฉะนั้นคือ ลุงจะเข้าใจได้เลยว่ามันคือยังไง ทีนี้ตอนนี้คือได้อธิบายให้เพื่อนๆฟังแล้วก็ อธิบายให้เผื่อจะได้เข้าใจนะคะ ว่าวิธีการอ่านแพทเทิร์นอ่านยังไง แล้วก็เข้าแขนเสื้อเข้ายังไงนะคะ เข้าใจแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวเรา ทีนี้พอเข้าใจแล้วเวลาที่ จะถักเสื้อเนี่ย จะได้รู้ว่า เออ เข้างานสีขึ้นลายถักยังไงนะคะ ดูแพทเทิร์นยังไง แต่ส่วนในคำอธิบายเหล่านี้เนี่ย ลุงก็จะอธิบายทีหลังไปเรื่อยๆ ดูตามที่ลุงถักก็จะพอเข้าใจนะคะ เพราะมีคำอธิบายเยอะแยะเลยในนี้นะคะ ซึ่งห้ามอ่านข้าม คุณต้องอ่านทุกตัว อ่านให้เสร็จเต็มประโยค เต็มวรรค ไม่งั้นคุณจะถักไปต่อไม่ได้นะคะ ห้ามข้ามเด็ดขาด ถ้ามีคำอธิบายมาแบบนี้ คุณต้องอ่านตามขั้นตอนเป๊ะ ไม่งั้นคุณจะไม่เข้าใจ โอเคค่ะ เอ่อ เดี๋ยวลุงจะ ถักลายต่อแล้ว หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีจ้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้รุ่งด้วย เพื่อคุณจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของรุ่งค่ะ